รู้สึกเบื่องานอยากเปลี่ยนงาน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรดี แต่เป็นอารมณ์แบบปลายปีนี้จะเปลี่ยนงานแน่ๆ ห้ามเปลี่ยนงานเด็ดขาดถ้ายังหาคำตอบข้อนี้ไม่ได้ คือเชื่อว่าหลายคนอ่ะก็คงจะรู้สึกแบบเออเบื่อแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปทำอะไรแต่เบื่อไม่อยากทำที่นี่เบื่องานตรงนี้แล้ว คือเบื่อแบบก็ยังไม่รู้ว่าเบื่ออะไร นั่นแหละไม่ได้นะ เพราะถ้าหากว่าเราไม่รู้เหตุผลว่าที่เราเบื่อตอนนี้เนี่ยเราเบื่อเพราะอะไร การเปลี่ยนงานของเราเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ เราอาจจะรู้สึกเบื่ออีกก็ได้ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยพี่เอ๋อยากจะมาแนะนำนะคะว่าจริงๆแล้วสาเหตุในการเบื่อของเราเนี่ยมันสามารถประกอบไปได้ด้วยสามสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่งเบื่อที่ตัวงาน มันเป็นงานที่เราทำเดิมๆซ้ำๆไม่ได้รับผิดชอบใหม่ๆไม่ได้มีความท้าทายใหม่ๆคือมนุษย์เราเนี่ยนะคือถึงแม้ว่าจะไม่ชอบงานเยอะแต่จริงๆอ่ะลึกๆเนี่ยเราชอบความท้าทายอยากทำอะไรใหม่ๆสองก็คือ เบื่อเพื่อนร่วมงานหรือว่าเบื่อหัวหน้าคือเราอ่ะไม่สามารถแก้เขาได้บางทีคือมันเป็นเรื่องที่พูดลำบากด้วยถ้าหากว่าเราจะบอกหัวหน้าว่าพี่คะมันพี่นิสัยแบบนี้มันไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูคือเราต้องดูค่ะว่าหัวหน้าเนี่ยเขาพร้อมรับฟังเขาพร้อมปรับตัวไหมเพื่อนร่วมงานข้างๆเรามัน toxic ไหม ถ้ามัน toxic ถึงขนาดที่ว่า เอ้ยเราทนมาแบบไม่ไหวแล้วสภาพจิตใจเรามันแบบย่ำแย่แล้วแบบเนี้ย เปลี่ยนมันจะไม่สามารถยังอยู่ที่เดิมได้นะคะจะต้องเอาตัวเราออกจากตรงนั้นและสุดท้ายเลยก็คืออาจจะเบื่อตัวบริษัทเบื่อตัวบริษัทในที่นี้ก็คือเบื่อวัฒนธรรมองค์กรของที่นั่นหรือว่าตัวธุรกิจเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางที่เนี่ยก็คือ บางบริษัทเนี่ยคือเขาอาจจะโตไปจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งแล้วก็ไม่ได้มีอะไรจะทำใหม่ๆแล้วมันอยู่ใน step ของการแบบ maintain ทุกอย่างเอาไว้เพราะฉะนั้นเราจะหาความท้าทายเราจะหาอะไรใหม่ๆทำมันก็มันก็อาจจะไม่มีตัวตัวองค์กรก็ไม่ได้ส่งเสริมให้ให้คนภายในองค์กรทำแบบนั้นเพราะมันผ่านยุคของการแบบฝ่าฟันมาแล้วหรือว่าเราเข้าไปได้อยู่ในองค์กรที่แบบวัยรุ่นมากๆแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเออ ตัวเราไม่ได้วัยรุ่นขนาดนั้นทุกคนมันทำอะไรแบบรวดเร็วไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนซึ่งสิ่งที่พี่อยากจะเน้นย้ำก็คือว่าเราเนี่ยต้องรู้สาเหตุก่อนให้ได้ว่าสาเหตุการเบื่อของเราเนี่ยมันคืออะไรเพื่อที่การเปลี่ยนงานของเราเนี่ยมันจะได้ตอบโจทย์ชีวิตให้ได้มากที่สุดไม่งั้นก็เสียเวลาวนเวียนอยู่อย่างนี้ตอนแรกเราอาจจะรู้สึกดีที่เราอ่ะเอาสามารถเอาตอนแรกการเปลี่ยนอาจจะรู้สึกดีที่เราสามารถเอาตัวเองออกจากที่นี่ได้แต่สุดท้ายแล้วพอระยะเวลาผ่านไปอะค่ะ ปัญหาเดิมๆซ้ำๆมันก็จะวนกลับมาอีกดังนั้นน่ะเราควรที่จะกลับมาแก้ที่ต้นตอจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดลองกลับไปถามตัวเองดูว่าที่เราเบื่อตอนนี้เนี่ยเบื่อเพราะข้อหนึ่งข้อสองหรือว่าข้อสามแล้วส่วนมากตอนนี้เบื่อเพราะอะไรกันฝากคอมเมนต์เอาไว้หน่อยค่ะพี่เอ๋เชื่อว่าข้อสองต้องเยอะแน่ๆ